อุปกรณ์วัดตะกอนและตรวจสอบจุดสูบน้ำดิบแบบ Real time เป็นอุปกรณ์ที่สามารถตรวจสอบได้แบบ Real time ผ่านหน้าจอมือถือ สำหรับการใช้งานจริงหน้างาน ที่เห็นอยู่ในคลิปวิดีโอคือสถานีผลิตน้ำวัดเกตการาม นี่คือภาพที่เจ้าหน้าที่กำลังนำอุปกรณ์ขึ้นไปใช้วัดบนถังตกตะกอนนะครับ แบบฟอร์มรายงานบันทึกการตรวจสอบวัดตะกอน เริ่มวัดตะกอนจุดที่ 1 นะครับ โดยเจ้าหน้าที่งานผลิตการประปาส่วนภูมิภาคสาขาสมุทรสงคราม ในคลิปจะเห็นเจ้าหน้าที่กำลังนำอุปกรณ์ลงไปตรวจสอบอุปกรณ์นะครับ การทำงานย้ายจุดอุปกรณ์ก็สามารถตรวจสอบแล้วก็ใช้งานได้อย่างรวดเร็วนะครับ เมื่ออุปกรณ์ลงไปก็จะมีลักษณะดังภาพนะครับ ก็คือลงไปวัดตะกอนอย่างจุดแรกที่เราดำเนินการวัดบริเวณหัวถังตกตะกอนนะครับ ปริมาณตะกอนที่เราวัดได้ มีความสูงตะกอนเท่ากับ 102 เซนติเมตรนะครับ จุดต่อไปวัดความสูงของตะกอนได้ 25 เซนติเมตร บริเวณดังกล่าวจะเป็นท้ายของถังตกตะกอนนะครับ จุดต่อมาวัดความสูงของตะกอนได้ 19 เซนติเมตร สำหรับจุดต่อมานะครับ วัดตะกอนได้ 77 เซนติเมตร บริเวณนี้จะเป็นกลางถังตกตะกอนนะครับ การปฏิบัติงานก็ทำการวัดตะกอนจุดต่างๆ ตามที่แบบฟอร์มรายงานได้กำหนดไว้แล้วก็บันทึกลงไปใน รายงานนะครับ อันนี้เป็นขั้นตอนการนำอุปกรณ์ขึ้นมานะครับ ของเจ้าหน้าที่ เมื่อทำการวัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เมื่อได้ข้อมูลในการตรวจวัดแล้วสำหรับถังตกตะกอนที่เราได้ดำเนินการวัดนี้นะครับ งานผลิตก็จะได้ดำเนินการ วางแผนในการล้างต่อไปครับ จะสังเกตเห็นได้ว่าอุปกรณ์ของเราสามารถใช้งานได้อย่างคล่องตัวนะครับ และนี่ก็เป็นการแสดงผลผ่านหน้าจอโทรศัพท์แบบ Real time นะครับ สำหรับการเคลื่อนย้ายไปจุดปฏิบัติงานต่างๆ ณ จุดอื่นๆก็สามารถทำได้ง่ายนะครับ มาต่อที่จุดบริเวณจุดสูบน้ำดิบนะครับ อันนี้คือระยะเวลาในการติดตั้งก็สามารถทำได้อย่างรวดเร็วนะครับ เมื่อติดตั้งพร้อมใช้งานแล้วก็ เชื่อมต่ออุปกรณ์ และนำ อุปกรณ์ลงไป ด้านล่างนะครับ บริเวณจุดสูบน้ำดิบ นะครับ บริเวณจุดสูบน้ำดิบ สังเกตว่าตัวตะแกรงที่กั้น ขยะของจุดสูบน้ำดิบจะมีพื้นที่ค่อนข้างจำกัดนะครับ เวลาส่งคนลงไปเพื่อดำเนินการตรวจสอบ จะทำได้ค่อนข้างยากนะครับ ทีนี้เราก็เอาอุปกรณ์ ของเราลงไปด้านล่างนะครับ เพื่อทำการตรวจสอบ ด้านบนสุดของอุปกรณ์จะเป็นรอกนะครับ ที่เอาไว้ใช้ในการเคลื่อนที่ของตัวกล้องลงไปณจุด ที่เราจะเอาไปสำรวจตรวจสอบนะครับ ขณะปฏิบัติงานก็สามารถตรวจสอบ ได้แบบ Real time เลยนะครับ เพื่อจะดู ความผิดปกติที่อยู่ด้านล่างของจุดสูบน้ำดิบนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องส่งคนลงไปดำน้ำเพื่อตรวจสอบ สำหรับ คลิปนี้เป็นมุมกล้องครับ ของอุปกรณ์เมื่อกำลังลงไป บริเวณด้านล่าง บริเวณตะแกรงนะครับใต้น้ำ ก็จะมีเศษ พวกใบไม้ตะไคร่ติดอยู่นะครับเป็นบางส่วน เป็นบริเวณฟุตวาล์วนะครับสังเกตว่าจะมีตะไคร่ติดอยู่ บริเวณของฟุตวาล์ว ลองสำรวจบริเวณด้านใต้ของฟุตวาล์ว ไม่มีเศษไม้ติดอยู่นะครับก็สามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำการสำรวจไปรอบๆฟุตวาล์วนะครับ เป็นมุม กว้างๆของตัวฟุตวาล์วนะครับ ลอง ขยับกล้องดู รอบๆบริเวณฟุตวาล์ว อีกครั้งนะครับ เมื่อสำรวจเสร็จแล้วก็นำตัวอุปกรณ์ขึ้นมานะครับ